สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่การแนะนำเครื่องทดสอบในห้องปฏิบัติการของเรา นั่นก็คือเครื่องทดสอบอเนกประสงค์ Universal Testing Machine ซึ่งเครื่องนี้สามารถใช้ทดสอบคุณสมบัติของวัสดุภายใต้แรงต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแรงดึงหรือแรงอัด โดยผลการทดสอบจะแสดงถึงคุณสมบัติทางกลที่สำคัญ เช่นความยืดหยุ่นความแข็งแรงจุดครากและความแข็งแรงสูงสุด ซึ่งจะช่วยให้เราสามารถเลือกใช้วัตถุได้อย่างเหมาะสม เดี๋ยวในคลิปนี้เราจะพาไปดูส่วนประกอบของเครื่องและตัวอย่างการทดสอบแรงดึงไปชมกันเลยค่ะ อุปกรณ์นี้จะใช้ในการจับยึดชิ้นงาน ซึ่งสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามลักษณะของชิ้นงาน โดยชิ้นงานทดสอบแรงดึงมักจะเรียกว่าชิ้นงานดัมเบลมีรูปร่างและขนาดตามมาตรฐาน ขึ้นอยู่กับชนิดของวัสดุ เครื่องทดสอบนี้สามารถรับภาระแรงได้สูงสุด ห้าสิบ กิโลนิวตัน นอกจากนี้เรายังสามารถใช้อุปกรณ์เสริมอย่าง Extensometer เพื่อเพิ่มความแม่นยำในการวัดระยะยืดของชิ้นงาน และเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปชมคลิปวิดีโอการทดสอบกันนะคะ และนี่คือเครื่องทดสอบแรงอเนกประสงค์ค่ะ หากคุณอยากรู้จักเครื่องมือทดสอบอื่นๆในห้องปฏิบัติการของเรา อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และแชร์คลิปนี้เพื่อไม่ให้พลาดคลิปข่าวสารดีๆ แล้วเจอกันในคลิปถัดไปค่ะ